Hello, my lovely student. Welcome to English class by ครูฟ้า สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราก็ได้ทำการสอบครั้งที่ ห้า เสร็จสิ้นไปแล้ว วันนี้เราก็เข้าสู่โหมดในการเรียนปกตินะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเรื่องอะไรมาสอนนักเรียนมาดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูฟ้าจะขึ้นโดยการใช้หนังสือเมฆเหลืองภาษาอังกฤษป .หนึ่ง นะคะ แล้วคำสั่งก็คือให้นักเรียนเปิดไปยังหน้า Open your book on page fifty-eight to sixty ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ Open your book on page fifty-eight to sixty เราจะใช้ในหนังสือเมฆเหลืองนะคะ แล้วเปิดไปหน้า ห้าสิบแปด นะคะ ในหน้า ห้าสิบแปด นะคะ มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรีวิว My Pet สัตว์เลี้ยงนั่นเอง ให้นักเรียนมาดูในชาร์ตได้เลยค่ะ Look at the chart ในแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบแปด นะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่ เขาให้ดูภาพแล้วก็นำคำศัพท์มาเติมในช่องว่างค่ะ ก่อนจะเติมเราจะต้องรู้จักคำศัพท์ก่อนนะคะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะ spell ค่ะ D O G dog dog ถ้านักเรียนได้ยินเสียงคำนี้แล้ว นักเรียนก็เอาไปใส่ใต้ภาพได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้เราเรียนไปแล้ว หวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะ ต่อมามาดูคำที่สองค่ะ B I R D bird bird แปลว่าอะไรคะ นักเรียนเอามาเติมได้เลย F I S H fish fish เอามาเติมเลยนะคะ Next R A B B I T rabbit rabbit. Next T U R T L E turtle turtle. The last word คำสุดท้ายแล้วค่ะ C A T cat cat หวังว่าหน้านี้ very easy นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ เป็นการรีวิวทบทวนเกี่ยวกับ numbers eleven to twenty eleven to twenty ให้นักเรียนมาดูในชาร์ตนะคะ คุณครูฟ้าก็จะมีตัวเลขอาราบิก แล้วก็ตัวหนังสือภาษาอังกฤษกำกับไว้ แล้วก็มีรูปภาพประกอบตามจำนวนนั้นๆนะคะ นักเรียนมาดูใน number นะคะ ก็คือหมายเลข สิบเอ็ด ภาษาอังกฤษใช้คำว่า eleven eleven spell ค่ะ E L E V E N eleven.
ต่อมาเลข สิบสอง ค่ะ T W E L V E twelve twelve หมายเลข สิบสาม ค่ะ T H I R T E E N thirteen thirteen หมายเลข สิบสี่ ค่ะ F O U R T E E N fourteen fourteen หมายเลข สิบห้า ค่ะ F I F T E E N fifteen fifteen หมายเลข สิบหก ค่ะ S I X T E E N sixteen sixteen หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ S E V E N T E E N seventeen seventeen หมายเลข สิบแปด ค่ะ E I G H T E E N eighteen eighteen หมายเลข สิบเก้า ค่ะ N I N E T E E N nineteen nineteen หมายเลข ยี่สิบ ค่ะ T W E N T Y twenty twenty เอาละค่ะ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้ ค่อยกลับมารีวิวดูฟังนะคะ แล้วก็ spell สะกดไป แล้วก็ฝึกอ่านคำเหล่านี้ในตัวเลขนะคะ ต่อมากิจกรรมต่อไปค่ะ กิจกรรมต่อไปใน on page fifty-nine ห้าสิบเก้า นะคะเด็กๆ คุณครูให้นักเรียนนับจำนวนตัวเลือกคำตอบที่ถูกต้อง แล้วเขียนเครื่องหมายกากบาทในลักษณะก็คือวงกลมนี้นะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้อง เรามานับกันเลยค่ะ one two three four five six seven eight nine ten ข้อไหนคะที่อ่านว่า ten สิบ ในตัวเลือกที่หนึ่ง ten rabbits ในตัวเลือกที่สอง eleven rabbits ถ้านักเรียนนับได้จำนวนใดนักเรียนกาเลยค่ะ และในหน้าที่ หกสิบ นักเรียนก็นับจำนวนนะคะ How many cats นักเรียนก็นับแล้วก็กาเอง ข้อนี้คุณครูฟ้าไม่เฉลยนะคะ ต่อมาข้อที่สาม How many fish นักเรียนนับจำนวนแล้วก็เลือกตัวเลือกในตัวเลขที่ถูกต้องนะคะ ข้อที่สี่ How many birds ข้อที่ห้า How many dogs นักเรียนก็นับเอาเองว่าสุนัขมีจำนวนเท่าไหร่ หวังว่าคงไม่ยากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า Thank you for attention ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนในวิชาภาษาอังกฤษ แล้วค่อยพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ See you next time. Bye.
Hello, my name is Teacher Crystal, and today we are learning toys. Toys, lesson number seven. Toys. T O Y S. Toys. T O Y S. Toys. Okay, let's look at the picture. Look at the picture. What toy is this? What toy is this? This is a yo-yo. This is a yo-yo. This is a yo-yo. Y O Y O. This, T H I S, this is, I S, is a yo-yo. This is a yo-yo. This is a yo-yo. Y O Y O. This is a yo-yo. Look at the picture. Look at the picture. What toy is it? What toy is it? Puppet. What toy is this? This is a puppet. This is a puppet. P U P P E T. Puppet. This is a puppet. P U P P E T. Puppet. This is a puppet.
Okay, let's look at the picture. Look at the picture. What toy is this? What toy is this? This is a scooter. This is a scooter. This is a scooter. S C O O T E R. Scooter. S C O O T E R. Scooter. S C O O T E R. Scooter. This is a scooter. Look at the picture. Look at the picture. What toy is this? What toy is this? This is a puzzle. This is a puzzle. This is a puzzle. P U Z Z L E, puzzle. P U Z Z L E, puzzle. This is a puzzle. P U Z Z L E, puzzle. This is a puzzle. Okay, open your book, please. Open your book, please. Page number seventy-nine. Seven, nine. Seventy-nine. Are you ready? Section C. Look and write. Look and write. Number one. Look at the picture. What toy is this? This is a yo-yo. This is a yo-yo. Y O Y O. Use your pencil and write it down. Number two. What toy is this? This is a puppet. Use your pencil and write it down. This is a puppet. P U P P E T, puppet.
This is a puppet. P U P P E T. This, T H I S, this is I S, is a puppet. Number three. This is a scooter. This is a scooter. S C O O T E R, scooter. This is a scooter. Write it down. This is a scooter. Write it down. And number four. This is a puzzle. This is a puzzle. P U Z Z L E, puzzle. P U Z Z L E, puzzle. This is a puzzle. Okay, that's all from me today. Teacher Crystal. See you next time. Goodbye.
อ่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับครูบีนะคะ อ่ะมาดูค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไร นะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูบีขอทบทวนยังอยู่เรื่องเดิมนะคะ เรื่องดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็ดวงดาวนะคะ วันนี้ครูจะให้น้องทำแบบฝึกหัดนะลูกนะคะ ยังอยู่ในช่วงของแบบฝึกหัดนะคะอ่ะหยิบเล่มมดแดงขึ้นมาเลย หยิบเล่มมดแดง นะคะอ่ะน้องมาดูเล่มมดแดง อ่ะเปิดหน้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เลยค่ะ อ่ะเปิดหน้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ เปิดหน้าหนึ่งเจ็ดศูนย์เลย อ่ะหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ เจอยังเอ่ย อยู่ในเล่มมดแดงนะคะลูก หน้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ อ่ะมาดูเนาะ แบบฝึกหัดเห็นไหมคะ ให้เติมข้อความลงในแผนภาพให้สมบูรณ์ แล้วก็เพื่อสรุปว่าท้องฟ้าของเรามีกี่ช่วงเวลา นะคะ เห็นไหมคะ มีซ้าย มีขวา อ่ะ เอาด้านซ้ายก่อน เดี๋ยวครูบีจะให้น้องเขียนเองนะคะลูก ฝึกเขียนเอง เขียนคำด้วยตัวเอง แต่ทำพร้อมกับคุณครูนะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ด้านซ้ายมือเวลาลูก น้องดูสิคะ สัญลักษณ์ท้องฟ้าสว่าง แล้วก็มีดวงอาทิตย์ด้วย เด็กๆคิดว่าเป็นช่วงเวลาอะไรคะลูก อ่ะ ช่วงเวลาอะไร อ่ะช่วงเวลาอะไร อ่ะถูกต้องค่ะเป็นช่วงเวลากลางวัน อ่ะลูกเขียนคำว่ากลางวันเลยค่ะ อ่ะเขียนคำว่ากลางวัน อ่ะเขียนคำว่ากลางวันนะคะ อ่ะเขียนคำว่ากลางวัน เติมหรือยัง เติมยังลูก อ่ะกลางวันค่ะกลออางอกลางวอะนอวันนะคะ ต่อไป อ่ะในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างลูกในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง กลางวันจะมองเห็นจุดจุดจุดทุกวันเลย กลางวันลูกเห็นอะไรคะทุกวัน ลูกเห็นอะไรทุกวัน อ่าถูกต้องค่ะดวงอาทิตย์อ่ะเขียนคำว่าดวงอาทิตย์ลงไปเลยลูก อาจจะมองเห็นดวงอาทิตย์ทุกวันนะคะเขียนคำว่าดวงอาทิตย์ลงไปเลยลูก อ่าเขียนคำว่าดวงอาทิตย์ลงไปเลย เขียนไหมคะ ต่อไป อ่ะต่อไปลูกและมองเห็นจุดจุดจุดเป็นบางวันอ่าและมองเห็นอะไรเอ่ยเป็นบางวันลูก ใครตอบได้บ้างเนาะเห็นอะไรเอ่ยเป็นบางวัน คำตอบที่ถูกต้องก็คือดวงจันทร์นะคะเห็นดวงจันทร์เป็นบางวันแต่เป็นเห็นเป็นเงาขาวๆมันไม่มีแสงสว่างนะคะเพราะว่ากลางวันมันมีแสงของดวงอาทิตย์ส่องแสงอยู่แล้วนะคะ อ่ะจะมองเห็นดวงจันทร์เป็นบางวัน อ่ะเติมคำว่าดวงจันทร์ค่ะ จะมองเห็นดวงจันทร์เป็นบางวัน อ่ะต่อเนอะ แต่ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ลูกกลางวัน มองอะไรไม่เห็นคะ แต่ไม่สามารถมองเห็นดาวได้นะคะ อ่ะมองไม่เห็น ดาวได้เขียนคำว่าดาวลงไปเลยค่ะ คำว่าดาวนะคะ อ่ะเขียนคำว่าดาวดออาวอดาวเขียนคำว่าดาวลงไปเลยลูก อ่ะต่อไปเนื่องจากแสงของจุดจุดจุด เนื่องจากแสงของจุดจุดจุดอ่ะแสงอะไร แสงของดวงอาทิตย์อ่ะตอบคำว่าดวงอาทิตย์ค่ะ เขียนคำว่าดวงอาทิตย์นะคะ เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์กลบแสงของดาวทำให้เรามองไม่เห็นดาวนั่นเองนะคะ อ่าโอเค ด้านนี้โอเคไหมคะด้านกลางวันเติมคำว่ามองเห็นดวงอาทิตย์ทุกวันและมองเห็นดวงจันทร์เป็นบางวัน แต่ไม่สามารถเห็นดาวได้เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์กลบแสงของดาวทำให้เรามองไม่เห็นดาว นะคะ อ่ะอันนี้คือกลางวันไหนลองมาดูกลางคืนอ่ะเด็กๆลองมาดูกลางคืนลูกกลางคืนเห็นไหมคะดวงจันทร์อ่ะท้องฟ้าก็มืดเห็นไหมคะ เด็กๆเขียนคำว่าเวลากลางคืนกลออาโงกลางคออือนอคืนกลางคืนลูก อ่ะเขียนคำว่ากลางคืน อ่ะมาดูต่อค่ะจะมองเห็นอะไรลูกกลางคืนนี่ไงคะสวยอยู่เลย จะมองเห็นดวงจันทร์ถูกต้องค่ะจะมองเห็นดวงจันทร์นะคะและอะไรเพื่อนของดวงจันทร์ชื่ออะไรลูกเพื่อนของดวงจันทร์ชื่อดวงดาวจะเห็นดวงดาวเกือบทุกคืนเลยนะคะตอบคำว่าดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาว แต่จะมองไม่เห็นจะมองไม่เห็นอะไรเอ่ยตรงกลางคืน ดวงอาทิตย์นะคะถูกต้อง แต่จะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะถูกต้องค่ะ อ่าถูกต้องนะคะ ต่อไป อ่ามาดูที่เฉลยเด็กๆเขียนถูกไหม อ่าน้องมาดูเฉลยค่ะเขียนถูกกันไหมลูก อ่าน้องดูเนาะมันจะเลือนๆหน่อยนะนะคะอ่าน้องดูเวลากลางวันจะมองเห็นดวงอาทิตย์มองเห็นดวงจันทร์เป็นบางวันไม่สามารถเห็นดาวได้เนื่องจากแสงของดวงอาทิตย์กลบแสงดาวนะคะต่อไปกลางคืน กลางคืนจะมองเห็นดวงจันทร์และดาวเกือบทุกคืนแต่มองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะอ่าโอเค นะคะสำหรับวันนี้ของครูบีมีหน้าเดียวนะคะแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หน้าเดียวนะคะสำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกับครูดวงอีกแล้วนะคะ วันนี้การงานอาชีพ จะมาเรียนเรื่องของงานประดิษฐ์กันนะคะ งานประดิษฐ์ในวันนี้ จะเรียนในเรื่องของประเภทของงานประดิษฐ์และก็ประโยชน์ที่ได้จากการทำงานประดิษฐ์นะคะ งานประดิษฐ์คืออะไร งานประดิษฐ์ก็คือ งานที่เกิดจากแนวคิดหรือความคิดสร้างสรรค์ของผู้ประดิษฐ์ ที่นำเอาวัสดุหรือเศษวัสดุมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ จะเป็นของใช้ ของเล่นหรือของประดับตกแต่ง นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูว่างานประดิษฐ์เป็นการนำเอาวัสดุ หรือเศษวัสดุที่มีในบ้าน หรือมีในท้องถิ่นหาได้ง่าย มาทำเป็นของเล่นของใช้และของตกแต่งนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยลูก ตัวอย่างเช่นนำขวดน้ำพลาสติกมาประดิษฐ์เป็นรถลาก นะคะ นำกระดาษหรือวัสดุธรรมชาติจะเป็นพวกนะคะ ใบไม้ เปลือก เปลือกไม้หรือจะเป็นพวกกระดาษเหลือใช้ นะคะ หรือจะเป็นพวกเมล็ดพืชใบไม้ต่างๆใบไม้แห้งมาทำเป็นที่คั่นหนังสือ นะคะ เชือกฟางนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ประดิษฐ์จากเชือกฟางเป็นของตกแต่งได้นะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อเลยว่า นะคะ งานประดิษฐ์ยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ อ่าเป็นการนำเอาวัสดุหรือเศษวัสดุ ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ เช่นขวดพลาสติก ใช่ไหมคะเชือกฟางหรือจะเป็นพวกฝาขวดน้ำอัดลม กระป๋องเครื่องดื่มต่างๆ หรือจะเป็นพวกนะคะถุงพลาสติก หลอด นะคะหลอดดูดหลอดน้ำแข็ง สามารถนำมาประดิษฐ์ เป็นสิ่งของเครื่องใช้ หรือจะเป็นของประดับตกแต่งนะคะ เอามาใช้ประโยชน์เป็นการช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อีกวิธีหนึ่งด้วยนะคะ ต่อไปน้องมาดูว่า งานประดิษฐ์ นะคะแบ่งได้ ตามประโยชน์ใช้สอยเป็นสามประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งก็คืองานประดิษฐ์ของเล่น คือสิ่งของที่ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน มาดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่น ประดิษฐ์เป็นว่าว นะคะ เอากระดาษไม้ไผ่เนี่ยลูกมาเหลาทำเป็นโครงว่าว แล้วเอากระดาษสีมาตกแต่งนะคะหรือกังหันกระดาษ จรวดกระดาษ โทรศัพท์จากแก้วกระดาษ นะคะเหล่านี้เป็นตัวอย่างของงานประดิษฐ์ของเล่นนะคะ ต่อไป ประเภทงานประดิษฐ์ของใช้ คือสิ่งของหรือสิ่งต่างๆที่เรานำมาประดิษฐ์ และเอามาใช้ในชีวิตประจำวันตัวอย่าง นะคะนำกระดาษมาพับเป็นพัดกระดาษ เอาผ้าหรือเศษผ้ามาเย็บเป็นถุงผ้า นะคะ เอาไว้ใส่ของ กล่องกระดาษ ต่างๆนะคะนำมาประดิษฐ์ทำเป็นกล่องใส่เครื่องเขียน ที่คั่นหนังสือ จากกระดาษแข็ง หรือกระดาษสีนะคะ หรือจะเป็นพวก กิ่งไม้ เปลือกไม้ กลีบดอกไม้แห้ง นะคะ พวกเมล็ดพืชต่างๆ ซึ่งสามารถนำมาทำเป็นที่คั่นหนังสือได้นะคะ ตัวอย่าง นะคะที่น้องเห็น เป็นการประดิษฐ์ของใช้ นะคะ ต่อไป การประดิษฐ์ของตกแต่ง คือสิ่งที่เราใช้ประดับตกแต่งร่างกาย หรือจะ ตกแต่งอาคารสถานที่ให้ดูสวยงาม ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นดอกไม้ประดิษฐ์ นะคะ จากเชือกฟางหรือจากหลอดน้ำแข็งหลอดดูดนะคะ ปลาตะเพียนแฝน จากใบลานหรือใบพืช หรือจากพวกนะคะ แผ่นพลาสติก นะคะ หลอดน้ำแข็ง เข็มกลัดจากเกล็ดปลานะคะ หรือจะเป็นสร้อยลูกปัด นี่คือตัวอย่างนะคะ ของ ตกแต่งที่ประดิษฐ์ขึ้นมานะคะ อ่าต่อไป น้องมาดูว่า นะคะ ประโยชน์ที่ได้ จากการทำงานประดิษฐ์ นะคะ อ่าข้อที่หนึ่ง อ่าประดิษฐ์แล้วจะได้มีของเล่น ของใช้และของตกแต่ง นะคะ ไว้ใช้งาน นะคะ สอง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในความสามารถของตัวนักเรียนเอง นะคะ ของตนเอง เมื่อประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วเราจะมีความภูมิใจใน ผลงานในชิ้นงานที่เราทำนะคะ สาม เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นะคะ น้องได้ใช้เวลาว่างในลูกมาทำงานประดิษฐ์ เกิดประโยชน์นะคะ ได้พักผ่อนไปด้วย ได้ผ่อนคลายไปด้วย สี่ ฝึกความมุ่งมั่นและความอดทนในการทำงาน นะคะ การทำงานประดิษฐ์แต่ละชิ้นกว่าจะเสร็จนะลูก นักเรียนจะมีความอดทน มีสมาธิในการทำงาน และนักเรียนก็จะทำงานด้วยความขยันขึ้นมานะคะ ห้า นักเรียนจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการสร้างชิ้นงาน ประดิษฐ์ชิ้นงานจากความคิดของตนเอง นะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วไม่ซ้ำกับของคนอื่น นักเรียนก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะ ในการสร้างชิ้นงาน ข้อที่หก จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย นะคะ อ่า ไม่ต้องไปซื้อของเล่น ของใช้หรือของตกแต่งนะคะ ทำขึ้นมาแล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้ นี่คือประโยชน์ที่ได้จากการทำงานประดิษฐ์ นะคะ ต่อไปลูก สัปดาห์หน้านะคะ เราจะประดิษฐ์รถลากกัน ฉะนั้นในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนออกแบบรถลาก แล้วนักเรียนก็นะคะ เตรียมวัสดุอุปกรณ์ ที่จะใช้ในการประดิษฐ์รถลากนะคะ จะใช้วัสดุอะไรก็ได้นะคะ อ่า เอาที่หาได้ง่าย นักเรียนก็เตรียมวัสดุเตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำงานให้พร้อมนะคะ ในวันนี้ให้นักเรียนออกแบบรถลากลงในสมุดวิชาการงาน การออกแบบก็คือการนำนะคะ อ่า ดินสอมาวาดเป็นภาพร่างของรถลาก และระบายสีให้สวยงาม ลงในสมุดวิชาการงาน สำหรับวันนี้ครูดวงขอจบในเรื่องของงานประดิษฐ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ